ศาสตรา ศรีปานนะครับท่านถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาตอบด้วยตัวเองนะครับขอเชิญท่านศาสตราศรีปานครับ
เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านครับ ผมศาสตราศรีปาน ผู้แทนราษฎร จากหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พรรครวมไทยสร้างชาติครับ วันนี้ มีกระทู้ มา ถึงท่านรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรม เรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จำนวนทั้งสิ้น2เรื่องครับ ขอสไลด์ด้วยครับ นี่คือภาพวันแรกครับ ที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ได้เข้าไป ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี ในกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ผมเอาภาพนี้มาโชว์เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะ ย้อนไปถึงวันแรกที่ท่านเข้ามาทำงาน ท่านเขียนเลยครับ ว่า ผมมาพร้อมปฏิรูปอุตสาหกรรมไทย นี่ย่อเข้ามานะฮะซูมเข้ามา 2ผมจะต่อสู้กับขยะพิษ ที่ทำร้าย ประชาชน และไม่อ่อนข้อ หรือเกรงกลัวกับอิทธิพล 3ผมมาเพื่อปกป้อง ธุรกิจอุตสาหกรรมไทย ที่ถูกเอาเปรียบ ส่งเสริม อุตสาหกรรม รายเล็ก ให้ได้มีโอกาส มีความเท่าเทียม นี่คือสิ่งที่ท่านเขียนฮะ ซึ่ง อ่านไปก็ขนลุกไป พี่น้องบ้านผม ชาวหาดใหญ่ เขาก็บอกว่า ใช้ได้ แค่นได้ เขาบอกว่าร้อย ร้อยอย่างแรง แต่วันนี้ครับ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน จังหวัดเชียงราย น้ำท่วม ครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยเข้าใจหัวอก คนภาคเหนือเป็นอย่างดีเพราะว่าหาดใหญ่ บ้านผม ท่วมทุกปี ท่วมทุกปีครับ ท่วมเล็กทุกปีท่วมใหญ่ทุก10ปี ถ้าไม่เชื่อ ไปดูภาพได้ครับปี 43 ปี 53 อยากจะนำเรียนท่านประธานแบบนี้ครับว่า วันนี้เนี่ย คนที่เก่งเรื่องน้ำเนี่ย คนแรกที่ผมต้องพูดถึงเลย คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระปรีชาสามารถเรื่องน้ำครับ ท่านก็สั่งสร้างคลองร.1ชื่อว่าคลองภูมินาถดำริขึ้นมาให้กับชาวหาดใหญ่ วันนี้น้ำไม่ท่วมครับ คนที่สองนี่ก็ลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็ติดตามเรื่องคลองร.1จนเสร็จในสมัย เมื่อ ปี 62 เรียบร้อย ผ่านกรมชลประทานไปครับ วันนี้เนี่ยจากที่เรารองรับน้ำได้425ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเรียบร้อยแล้ว ที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเข้าใจปัญหา วันนี้เชียงรายครับพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยได้รับผลกระทบ เยอะมาก โรงงานกระทบ ผู้ประกอบการรายใหญ่กระทบ รายย่อย กระทบ วันนี้ครับ เป็นบททดสอบของท่านรัฐมนตรี ที่เมื่อสักครู่ที่เขียนไปเนี่ย ผมเลยมีคำถามว่าวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรม ได้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อย่างไร ทั้งระยะสั้นและระยะยาวขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีเอกนัฏครับเชิญครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพผมเอกณัฐ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ต้องขอบคุณท่านสสศาสตราศรีปานนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณา ในช่วงที่มีการตั้งคำถามเนี่ย ได้นำเอาคติที่ผมเขียน ในวันแรกที่ผมเข้ากระทรวง ถือว่าเป็นการประกาศเจตนารมณ์การทำงาน แล้วถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาที่ผมให้ไว้ กับ พี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมรวมไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาส ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรี จริงๆผมพูด กับ พี่น้องข้าราชการในกระทรวงและกับเพื่อนสมาชิกหลายครั้งครับ สำหรับการทำงานผมเนี่ย ผม ต่างกับ ข้าราชการคือ นับหน้าไปจนถึงวันเกษียณ แต่สำหรับเราเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเรานับถอยหลังทุกวันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีไป สักกี่วัน แต่ที่สำคัญคือ เราต้องทำ ทุกวินาทีให้มีความหมาย นั่นคือเหตุผลที่ผมระบุทิ้งท้ายไว้ว่า ผมจะต้องทำทันทีทำทุกวินาที และในภารกิจที่ผมตั้งใจที่จะต้องทำให้สำเร็จเนี่ย ผมก็จะไม่ยอมจนกว่าที่ผมจะทำสำเร็จนะครับ ในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงรายเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่า ไม่ใช่ เป็นภารกิจเฉพาะของกระทรวงอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ ทางรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันจาก เริ่มต้นหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะที่แพร่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเชียงรายตอนนี้ก็มีไปที่เชียงใหม่ ที่อื่นเนี่ย เรามีการเฝ้าระวังแล้วก็ ดูมอนิเตอร์สถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ มาตรการที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเยียวยาเงินที่ไปสนับสนุนเรื่องการฟื้นฟูซ่อมแซมอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ถุงยางชีพเนี่ย ถูกส่งไปที่พี่น้องผู้ประสบภัยที่เชียงรายอยู่ตลอดเวลา รัฐบาลมีการตั้ง ศูนย์เยียวยาแล้วก็รับมือกับสถานการณ์อยู่ส่วนหน้านะครับมีท่านรัฐมนตรีสองท่านคือท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชแล้วก็ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยประจำอยู่ที่เชียงรายตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับ รัฐมนตรีทุกคนลงพื้นที่หมดครับเมื่อวานนี้ผมก็กลับมาจากเชียงราย เพิ่งไปมา ภาคอุตสาหกรรม ต้องแจ้งกับท่านสมาชิกว่า ได้รับผลกระทบไม่มากครับ ที่เชียงรายเนี่ย นะฮะแต่ในส่วนที่ได้รับผลกระทบ ผมก็ได้ให้ท่านอธิบดีออกประกาศกระทรวง ยกเว้นค่าธรรมเนียมตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน เรียบร้อยแล้ว สำหรับลูกค้าธนาคาร SME เราก็ให้มีการพักชำระหนี้นะครับไป 3 เดือน ทาง ธนาคาร SME กระทรวงอุตสาหกรรมโดย กรม ส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย ลงพื้นที่กับผมอยู่ตลอดเวลา ไปดูแล โรงงาน อุตสาหกรรมธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนะครับเราก็เร่งฟื้นฟูเยียวยาใครที่ต้องการเงินกู้ทางธนาคาร SME ก็เข้าไปช่วยเหลือรวมไปถึงธนาคารเฉพาะกิจธนาคารพาณิชย์อีกหลายที่ด้วยนะครับก็เร่งให้ความช่วยเหลือในส่วนของเงินทุน ทางศูนย์ส่งเสริมเนี่ยโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมีจิตอาสามีนักศึกษามีครูอาจารย์เป็นอาสาสมัครเข้าไปช่วยซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องจักรที่ได้รับความเสียหาย ผม แจ้งแบบนี้ครับว่าในส่วนภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้รับความเสียหายไม่มาก แล้วเราก็มีการเฝ้าระวังมอนิเตอร์สถานการณ์ไม่ให้เกิดผลกระทบกับภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่า มันเป็นส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจถ้าน้ำท่วมแล้วเดือดร้อนแล้วเศรษฐกิจพังอีกเนี่ยมันถือเป็นการซ้ำเติมชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ที่ผมให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือ ภาคอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยจะเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผู้ประสบภัยยังไง นะครับเราต้องการให้ภาคอุตสาหกรรมเติบโตก็จริงแต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วเมื่อเกิดปัญหา นะครับ ผมก็รวบรวมเอาภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยระดมความช่วยเหลือไปไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพเมื่อวานนี้มี เตาแก๊สนะครับจากกฟผ.ไปช่วยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ที่สำคัญเนี่ย อุปกรณ์ นะครับที่จะต้องนำไปซ่อมเหล็กปูนท่อ ผมไปที่ตำบลเทิดไทยวันก่อนและเมื่อวานที่เวียงป่าเป้านะครับมีประชาชนที่อยู่บนเขาบนดอยเนี่ย เขาได้รับความเดือดร้อนเนื่องจาก น้ำท่วม ทำให้ระบบส่งน้ำระบบประปาภูเขาเสียหาย ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ครับไม่มีน้ำสะอาดใช้ เราก็ระดมเอาท่อเนี่ย จาก กลุ่มโรงงานจาก ภาคอุตสาหกรรม ส่งไป แล้วก็นำจิตอาสาไปร่วมซ่อมแซมท่อระบบส่งน้ำระบบประปาภูเขาให้กับ ประชาชนที่อยู่บนป่าบนเขาที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้นะครับ ไปมาแล้ว2วัน แล้วผมก็คิดว่าไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายจะไปอีกนะครับ ในส่วนของครม.มีรัฐมนตรีหลายท่านก็ ออกนำข้าราชการนำจิตอาสาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับ ภัยอยู่ตอนนี้ซึ่งผมคิดว่าเป็นสัญญาณสำคัญนะครับ เราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงสำคัญของโลกหลายเรื่องเนี่ยเรื่องหนึ่งคือเรื่อง climate change คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมบอกว่าเป็นปัญหาของพวกโลกสวย คือทำได้ก็ดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เราต้องร่วมมือจัดการกับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะมันส่งผลกระทบ ไม่ใช่เป็นคอมมิชเมนต์ที่เราไปให้ไว้กับต่างประเทศแล้วมีผลกระทบกับการค้าเท่านั้นแต่เรื่องอุทกภัยน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของ สิ่งแวดล้อมนะครับเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ภาคอุตสาหกรรมผมเองก็กำชับ ต่อไปนี้ โรงงานทุกโรงงานประกอบกิจการจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นคือเรื่องสำคัญคือการจัดการปัญหาในระยะยาวแล้วก็ต้นเหตุอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สภาผู้แทนราษฎรสักครู่นะครับ สภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับครับคณะนักเรียนและอาจารย์โรงเรียนสตรี สิริเกศอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ จำนวนทั้งสิ้น45ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เชิญท่านศาสตราต่อครับขออภัยครับ
ต้องขอขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรี เอกนัฏพร้อมพันธุ์ครับที่ ลงพื้นที่ หลายครั้ง แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมจะพาจากเชียงรายครับมาต่อที่จังหวัดระยอง จังหวัดระยองวันนี้ถ้าทุกท่านได้ ติดตามข่าว ที่บริษัทวินโปรเซส ที่กำจัด กากพิษแบบผิดวิธี นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ติดตามท่านอยู่ว่าวันแรกที่ท่านเข้ากระทรวง แล้วก็ท่านก็รีบไปเลย เพื่อที่จะไปดูเรื่องนี้ นะครับอันเนี้ย เยี่ยม เพราะว่าพี่น้องประชาชนฝากมา ให้มาบอกท่านเลย แต่ว่าวันนี้ครับ เหมือนเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมันไม่ได้แค่สารพิษ ที่เราเห็นบนพื้นดิน ผมได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ ไอ้กากพิษเนี่ยมันซึมลงไปใต้ดิน พอซึมลงไปใต้ดินเสร็จมันไปถึง น้ำบาดาลครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่สามารถใช้น้ำได้ ทีนี้ เจ้าของบริษัทก็หนี แล้วก็โดนจับ พอโดนจับขึ้นศาล ชาวบ้านชนะครับ พอชาวบ้านชนะเสร็จ เจ้าของบริษัทบอกว่า ไม่มีเงิน เสียค่าเสียหาย คดี ก็เบามากครับเพราะว่าไม่เป็นคดีอาญาอะไร เจ้าของบอกเอ้ยยอมติดคุก ชาวบ้านวันนี้เดือดร้อนมากๆครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะสอบถาม ท่านรัฐมนตรี ถ้าเกิดเหตุการณ์ในกรณีแบบนี้อีกเนี่ย เราต้องการ การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเหมือนบ้านผมจังหวัดสงขลานี่โรงงานเยอะมากครับ ผมอยากจะถามท่านว่าท่านมีแผนที่จะแก้ไขปัญหาลักษณะนี้ในระยะยาวอย่างไรครับ ขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ต้องขอบคุณท่านสสศาสตราศรีปานอีกครั้งนึงครับ เรื่องที่ท่านถามเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมาก สำคัญมากขนาดที่ในวันแรกที่ผม เข้าไปที่กระทรวงผมเข้าไปตอนเช้า แล้วก็ไปเขียนคติเตือนใจที่ท่านได้ให้กรุณาเผยแพร่เมื่อคำถามก่อนหน้าเนี่ยนะฮะในวันเดียวกันเลยช่วงบ่ายผมไปที่วินโปรเซส จริงๆแล้ว ต้องบอกว่า เรื่องที่ Win Process เนี่ยแล้วก็เรื่องการจัดการปัญหากากอุตสาหกรรม เป็นส่วนหนึ่งของ ภารกิจที่ผมตั้งใจจะทำเป็นผลงานที่ผมตั้งใจจะฝากไว้กับกระทรวงอุตสาหกรรม หนึ่งก็คือการ สร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่เพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวเอาโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ย มาให้กับคนไทยมาให้กับธุรกิจไทย สองคือเรื่องของการ save อุตสาหกรรมไทยโดยเฉพาะที่เป็น SME ไม่ว่าจะเป็นการออกมาตรการต่างๆ save กลุ่มธุรกิจที่ วันนี้ถูกท้าทายถูกเอาเปรียบ โดยธุรกิจ ที่อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย นะครับมีพฤติกรรมบิดเบือนกลไกการตลาดทุ่มตลาดและมาทำร้ายธุรกิจของคนไทย แต่ในสองส่วนที่ผมตั้งใจจะทำเนี่ยต้องเรียนกับท่านสมาชิกว่า เมื่อทำสำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่าภาคอุตสาหกรรม ไม่ได้เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการกับปัญหา สิ่งแวดล้อมที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน แต่เราต้องมีความรับผิดชอบครับ ผมเนี่ยเขียนเป็นเรื่องแรกที่ผมจะทำและเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการจัดการ สู้ กับผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังปัญหากากพิษ ที่ทำร้ายชีวิตประชาชน จะเร่งคืนน้ำสะอาดและอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยผมไปที่ Win Process ในวันแรก เพราะ Win Process เป็นสัญลักษณ์ เป็นอนุสรณ์สถานเป็นสัญลักษณ์ ของ ปัญหากากพิษ ในประเทศไทย ไม่ใช่แค่จุดเดียวครับ มีอยู่หลายจุดที่อยุธยาก็มีที่ราชบุรีก็มีที่เพชรบูรณ์ก็มีนะครับ ที่โคราชก็มีแต่ที่ Win Process เนี่ยมันเป็นพื้นที่สัญลักษณ์ ที่ผมไปเนี่ย ผมต้องการจะส่งสัญญาณครับ ว่า ไอ้พวกธุรกิจเหล่านี้ ที่ ทำธุรกิจแบบไม่มีความรับผิดชอบ ทำร้ายชีวิตของประชาชน ปล่อยต่อไปไม่ได้ ผมส่งสัญญาณให้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมและเจ้าหน้าที่กระทรวงอื่น ต้องเอาจริงเอาจัง กับปัญหาแบบนี้ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปอีก มันเป็นเรื่องแปลกแต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ ที่มีการลักลอบนำของเสียนำกากอุตสาหกรรมทุกชนิดเลยนะครับ มีทั้งกรดอุตสาหกรรม มีทั้งซอลเวนต์มีทั้งน้ำเสียมีทั้งน้ำมันที่ถูกใช้แล้วไปกองอยู่ที่วินโพเซสระยองเป็นเวลากว่า10 ปี ที่สืบจาก ประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้เคียงเนี่ยตั้งแต่ปี 54 จนมาถึงวันนี้เป็นกองมหึมาอยู่ แล้วรอที่จะได้รับการ แก้ไข ผมถึงต้องส่งสัญญาณออกไปว่าจากนี้เราเอาจริงกับเรื่องแบบนี้ ถ้าใครมาทำผิด ก็ต้องถูกดำเนินคดีถูกจับกุมผมมั่นใจครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย จะไม่ถูกขยายต่อจะไม่มีอีกในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม แต่ผม อยากจะถือโอกาสนี้นะครับ เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตเราต้องมีการแก้ไขปัญหา นะครับอย่างยั่งยืน เลยเป็นที่มาว่าผมถึงประกาศว่าผมจะปฏิรูปอุตสาหกรรม ไอ้ปฏิรูปส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือการสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่คือการ save SME ไทยแต่ส่วนหนึ่งคือ การปฏิรูปพฤติกรรมของกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะต้องมีความรับผิดชอบคือการแก้ปัญหากากอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน คำสั่งแรกครับผมตั้งคณะกรรมการ แก้ไขปรับปรุงกฎหมายเพื่อการปฏิรูปอุตสาหกรรม จะต้องมีการทบทวนกฎหมายที่กระทรวงอุตสาหกรรมถืออยู่ทั้งพรบโรงงานทั้งพรบวัตถุอันตรายรวมไปถึงการออกกฎหมายใหม่ เพื่อ ให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจหน้าที่มีความรับผิดชอบที่ชัดเจนครับ ที่ผ่านมาเนี่ย มันแปลกไหมครับ ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ อำนาจหน้าที่ในการไปจัดการกับขยะพิษเหล่านี้มีน้อยมาก ยังต้องไป พึ่งกฎหมายคนอื่นต้องไปพึ่งเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นในการเข้าไปจัดการแต่จริงๆแล้ว เจ้าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมควรจะมีหน้าที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงกับการจัดการปัญหาเหล่านี้จะต้องมีการกำหนด อำนาจหน้าที่ให้ชัดเจน จะต้องมีการเพิ่มโทษครับ ในพรบโรงงานเนี่ยไอ้การจัดการปัญหา กากอุตสาหกรรมมันเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น ในพรบโรงงาน การกำหนดโทษ เบามาก เสียแค่ค่าปรับเท่านั้นฮะ ที่วินโพรเซสเนี่ย มันก็เป็น เรื่องแปลกอีก ที่พรบโรงงานเอาไปบังคับใช้ไม่ได้อีกเพราะไอ้คนที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเลยต้องไปใช้พรบวัตถุอันตราย แต่พรบวัตถุอันตรายก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจัดการกับปัญหากากพิษขยะอุตสาหกรรม ในที่สุดจะต้องมีการ ร่างกฎหมายใหม่ครับเพื่อที่จะจัดการกับปัญหาขยะพิษกากอุตสาหกรรมโดยตรงและเป็นกฎหมายที่เป็นสากล มีมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมมีความรับผิดชอบและมีอำนาจเข้าไปจัดการโดยตรงมีการเพิ่มโทษไม่ใช่ปรับหลักแสนแต่ความเสียหายหลักพันล้านแบบนี้ ปล่อยไปไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ในส่วนที่2เนี่ยคือความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้ ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ฟ้องทั้งอาญาศาลก็ลงโทษ ทั้งคดีอาญาฟ้องแพ่ง เดือนที่แล้วศาลมีคำสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเงิน 1,700 ล้านครับ เราก็อยากให้เอาเงินตรงนั้นน่ะคนที่ไปกระทำความผิดเนี่ยนะครับ มาแก้ปัญหาให้กับประชาชนแต่เขาหนีไปแล้วครับเงินไม่มีครับ ภาระเลยตกเป็นของรัฐบาลกรมโรงงานที่จะต้องไปแก้ไขเยียวยา แล้วยับยั้งไม่ให้ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง เพราะไอ้กากพิษเหล่านั้นถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้ฝนตกลงมาก็ไปทำร้ายชีวิตของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง ผมได้ให้กรมโรงงานเนี่ยวันนี้ศาลมีคำสั่งแล้วให้กรมโรงงานเข้าไปจัดการก็ทบทวนแผน นะครับจะต้องของบกลาง ไป เร่งด่วนเพื่อที่จะแก้ปัญหายับยั้งไม่ให้ มีผลกระทบเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง แต่ในอนาคตจะต้องมีการตั้งกองทุนปฏิรูปอุตสาหกรรมครับ คนที่ไปทำกิจการเหล่านี้ทำอุตสาหกรรม จะต้องมีการเก็บเงินไว้เป็นหลักประกันแล้วมีเงินก้อนหนึ่งสำหรับเยียวยาพี่น้องประชาชนโดยทันทีโดยที่ไม่ต้องไปรอให้เป็นภาระของคนที่ไม่ได้ไปกระทำความผิดต่อไปคนผิดก็ต้องได้รับผิด เงินเยียวยาต้องมาจากคนที่กระทำความผิดและคนถูกจะต้องได้รับการดูแลครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านศาสตราครับครั้งที่3ครับท่านเหลือเวลาประมาณ8นาทีครับเหลือเวลาให้ท่านรัฐมนตรีบ้างนะครับ
จริงๆต้องบอกท่านรัฐมนตรีเหลือเวลาให้สมาชิกบ้างนะครับ เพราะว่าท่านก็ ตอบ เข้าใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เอาจริงเอาจัง กับเรื่องการเยียวยา สิ่งแวดล้อม นะครับ รวมถึงจะแก้กฎหมายอะไรต่างๆให้พี่น้องประชาชน เพื่อ การแก้ปัญหาระยะ ยาวอย่างยั่งยืนเนาะ ก็มีเรื่องจะฝากครับ วันนี้เนี่ย สินค้าจีน บุกไทยเป็นไวรัลเลยครับ ไก่ทงไก่ทอดเบอร์เกอร์ ราคาถูกมาก10 บาท15 บาท ทีนี้เนี่ยรายย่อยครับ รายย่อยของไทยเนี่ย จะขายถูกก็ตาย ขายแพง ก็ตาย วันนี้ฮะมีแฟรนไชส์จากประเทศจีนเนี่ย เข้ามาเปิดขายแฟรนไชส์ถูกมาก กระจายไป ทั่วประเทศไทย200สาขาแล้วเนี่ย นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเหมือนที่ผม ได้พูดไปท่านบอกว่าจะปกป้องธุรกิจอุตสาหกรรมไทย ที่ถูกเอาเปรียบ ส่งเสริมธุรกิจรายเล็ก ให้ได้มีโอกาสที่เท่าเทียมเนี่ย ผมอยากจะฝากท่านดูเรื่องนี้นิดนึงนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเงินกู้ก็ดี กู้ยากมากครับ ชาวบ้านจะไปกู้เนี่ย มีกฎระเบียบอะไรมากมาย แต่ทีเวลาบริษัทต่างชาติอะไรเข้ามา เปิดเนี่ยได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเยอะ ทั้งเรื่องของการลดหย่อนภาษีนำเข้า เพราะฉะนั้นทำให้ SME ไทยนี่ตายหมดแล้วครับ ผมก็อยากขอฝากท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ให้ไปดูเรื่องนี้นะครับเพราะว่าวันนี้สำคัญมากจริงๆอาจจะเป็นการ สอนในเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้คนไทย นะจริงๆผมไม่ได้ว่าห้ามใครมาลงทุนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า ตัวผมเองเนี่ยห้ามบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุน ไม่ใช่นะครับนั่นก็สร้างงานสร้างอาชีพแต่ผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีดูเรื่องของศักยภาพในการแข่งขัน สร้างโอกาส สร้างความเท่าเทียมให้ SME หรือว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กๆครับขอฝากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นประเด็นฝากนะครับท่านรัฐมนตรีครับ ก็จริงๆเวลาท่านหมดแล้วแต่ว่าเวลาผู้ถามยังมีอยู่บ้างท่านอาจจะใช้เวลาของผู้ถามได้สักนิดหน่อยครับเชิญนะ
ท่านประธานสภาที่เคารพครับเอกณัฎฐ์ พร้อมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับขอบคุณผู้ถามครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ฝากเรื่อง SME ไทยนะครับ ผมได้ประกาศไปแล้ว3เรื่องที่จะทำหนึ่งคือต่อสู้กับปัญหากากพิษที่ทำร้ายชีวิตของประชาชนสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่แล้วก็ save SME ไทย save อุตสาหกรรมไทยผมยืนยันครับว่าทุกเรื่องที่ทำเนี่ยในการสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่เรากำลังดึงนักลงทุนต่างชาตินะครับดึงเอาเม็ดเงินที่กระจัดกระจายอยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาให้เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ประโยชน์เหล่านั้น จะต้องถูกส่งต่อถึงธุรกิจของคนไทยโดยเฉพาะ SME ในเรื่องการส่งเสริมเนี่ย ผมไปคุยกับพวกกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเลย ว่าจะต้องมีส่งเสริมให้เกิดนิคม SME เป็นตลาดใหม่ให้กับกลุ่มธุรกิจ SME ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ แต่ในส่วนของ วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นจาก สินค้าผิดกฎหมายสินค้าไม่ได้มาตรฐานที่ถูกนำลักลอบเข้ามาแล้วขายแข่งกับธุรกิจคนไทยเนี่ยผมจัดการเด็ดขาดแน่นอนครับคุยกับตำรวจไว้แล้วถ้าใครที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเราจัดการเด็ดขาด แล้วจะเปิดช่องรับข้อมูลจากภาคเอกชนจากกลุ่มธุรกิจที่ได้รับปัญหารับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าใครมีปัญหาเนี่ยช่วยแจ้งมาเดี๋ยวผมเดียวกับตำรวจแล้วไปจัดการโดยทันทีในส่วนของมาตรการก็ต้องออกนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องมาตรฐานสินค้าเท่านั้นต้องทำงานควบคู่กับมาตรการทางภาษีกับมาตรการทางการค้านะครับในการที่จะจัดการแก้ไข ปิดประตูตั้งกำแพง ไม่ให้ พวกกลุ่มธุรกิจที่เอาเปรียบธุรกิจไทยอยู่เนี่ย บิดเบือนกลไกตลาดมีพฤติกรรมทุ่มตลาดมาทำร้ายธุรกิจของไทยอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่วันนี้ได้ถามคำถามครอบคลุมหมดทุกเรื่องเลยครับ ทั้งเรื่องความรับผิดชอบของกระทรวงอุตสาหกรรมต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ แก้ปัญหาภัยพิบัติในเรื่องของการจัดการปัญหากากอุตสาหกรรมซึ่งเป็นภารกิจหลักที่ผมจะต้องต่อสู้กับ ปัญหากากพิษอุตสาหกรรมที่ทำร้ายชีวิตของประชาชนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่ และที่สำคัญที่สุดครับคือการ save SME ธุรกิจของคนไทยที่ ผมหวังว่าจะเฟื่องฟูแล้วก็เจริญเติบโตในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งผู้ถามและผู้ตอบนะครับ กระทู้ถามสดด้วยวาจาที่2นะครับ